3 วิธีล้างคาวปลานิลนะคะ ง่ายๆค่ะ รับรองนะคะกลิ่นคาวหมดแน่นอน ไม่ว่าจะนำปลานิลไปทำเมนูอะไรนะคะ ก็หมดกลิ่นคาวนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่เลมี 3 เคล็ดลับ 3 วิธีล้างคาวปลานิลง่ายๆ มาฝากทุกท่านกันนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่ 1 กันเลยค่ะสำหรับการล้างคาวปลานะคะ วิธีที่ 1 ค่ะ เราจะล้างคาวปลานิลด้วยแป้งมันค่ะ นี่ค่ะ แป้งมันใส่ลงไปเลยนะคะ 1 ช้อนค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ค่ะเราก็จะล้างด้วยแป้งมันนะคะ ล้างแบบนี้ค่ะ สักประมาณ 3-4 นาทีนะคะ รับรองค่ะกลิ่นคาวหมดแน่นอนนะคะสำหรับแป้งมันนะคะ นี่ค่ะ วิธีที่2นะคะ แค่เลยจะใช้สารส้มค่ะ สารส้มที่เราเอาไว้แกว่งน้ำแบบนี้นะคะ ล้างคาวปลาได้สนิทเลยนะคะ ดับกลิ่นได้เหมือนแป้งมันเลยค่ะ ค่ะ ก็หาซื้อได้ง่ายๆนะคะ ตามร้านของชำร้านขายยาก็มีนะคะ ค่ะ เอาสารส้มนะคะ แกว่งน้ำแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็นำปลานะคะ ปลานิลค่ะ ที่เราต้องการจะล้างนะคะ ค่ะนำลงมาล้างในน้ำสารส้มได้เลยค่ะ ค่ะสารส้มก็ช่วยดับกลิ่นคาวได้ดีเลยนะคะ นอกจากปลานิลแล้วนะคะ ก็พวกปลาอื่นๆ หรือว่าของคาวอื่นๆเนี่ยใช้ด้วยกันได้หมดเลยนะคะ ทั้งสารส้มแล้วก็แป้งมันเนาะ นี่ค่ะ เวลาปลาเนี่ยเขาหมดคาวหมดกลิ่นคาวนะคะ สังเกตนะคะว่าตรงผิวเนี่ยเขาจะตอนแรกเขาจะลื่นๆเนาะเนี่ยค่ะ ผิวนะคะจะลื่นๆตอนที่ว่าเขามีพวกกลิ่นคาวพวกคาวปลานะคะ แต่พอถ้าเราล้างได้สะอาดแล้วก็ล้างจนหมดกลิ่นเนี่ยตรงผิวนะคะจะเริ่มสักๆค่ะ แสดงว่าสะอาดแล้วนะคะ ค่ะและนี่ก็คือวิธีที่2วิธี ล้างด้วยสารส้มเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่3กันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่3กันนะคะ ค่ะวิธีที่3นะคะเราจะใช้เกลือป่นค่ะ ปลานิลก็แค่เลยใช้เป็นปลานิลตัวเดิมนะคะเพราะว่ามีแค่ตัวเดียวเนาะวันนี้ซื้อมาตัวเดียวก็จะมาล้าง3วิธีให้ทุกท่านดูกันนะคะสะดวกวิธีไหนก็ใช้วิธีนั้นได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ วิธีนี้นะคะจะใช้เกลือป่นกับน้ำส้มสายชูค่ะผสมลงไปนะคะหลังจากนั้นก็ทำการถูปลานิลได้เลยค่ะ แค่นี้ก็จะดับกลิ่นคาวของปลานิลได้แล้วนะคะแค่เลยบอกอย่างหนึ่งนะคะว่าปลานิลน่ะเวลาเราล้างเนี่ยเราจะต้อง ถูตรงนี้ด้วยนะคะถูที่ท้องที่ท้องเขาจะดำๆเห็นไหมคะเราก็เอามือนะคะ นี่ค่ะล้วงลงไปแล้วก็ทำการถูได้เลยนะคะตรงดำๆเนี่ยถ้าเราถูไม่สะอาดเขาจะคาวนะคะ นี่ค่ะเราก็ถูให้เกลี้ยงนะคะ ค่ะและนี่ก็คือปลานิลที่เราล้างสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ใช้3วิธีง่ายๆค่ะค่ะหลังจากนั้นเราก็นำไปทำอาหารได้แล้วนะคะปลานิลของแคเลที่พ่อค้าเขาบั้งกากบาทแบบนี้แคเลไม่ได้บั้งเองนะแคเลไปซื้อในตลาดมาแล้วก็บอกเขาว่าจะทำนึ่งนะคะพ่อค้าเขาก็บั้งแบบนี้ให้เนาะแต่ว่าถ้าแคเลทำเองก็จะบั้ง เป็นแบบนี้นะคะเป็นริ้วๆนะคะตามรอยตัวปลานะคะค่ะก็ยังไงก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแคเลด้วยนะคะแล้วเดี๋ยววิดีโอหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ